โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้าง ice wall แบบพี่ Makkut หรือพี่มังคุดนะครับผมก็ผมก็เป็น เอฟ ซี พี่เขานะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้ง ice wall แบบ snap แบบพี่ Makkut นะผมแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นพี่เขา snap ice wall แล้วนะแต่มาคือเมื่อก่อนเขาทำบ่อยมากๆเลยนะทำจนผมแบบอยากทำตามนะผมก็เลยทำการไปฝึกมานะฮะแล้วพอฝึกได้สักพักแล้วผมก็เลย จะนำมาสอนท่านผู้ชมนะผมถ้าเกิดจะเป็นไงก็ไปดูกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งติดตามด้วยนะผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการตั้งไอวอล snap วิธีแรกนะผม ไป โอเคผมขั้นแรกก็ทำการกดเดินค้างแล้วกดนั่งตั้ง ice wall ผมทำการกดเดินค้างไว้กดยิง ice wall นั่งแล้วก็วางนะครับผม ก็คือ นี่ครับแบบทำการเดินกด ice wall นั่งแล้วก็ตั้งนะ การตั้งผมจะใช้เป็นปุ่มปุ่มท่านซ้ายนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆตรงปุ่มนั่งนะเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคือให้เรายิง ยิงปุ๊บแล้วก็กด ice wall เลยนะเวลายิงห้ามปล่อยนะครับห้ามห้ามปล่อยปุ่มยิงนะผมเอ้ยมีคนมายิง มา โบะโอ้ยโดนตัว โบะนี่ไงแดงเถือกนี่ไงโอเคเดี๋ยวเรามาสอนกันต่อนะผมก็คือ เวลายิงนะครับผมไอ้เวลาการตั้งเนี่ยให้เรากดเดินค้างแล้วกด ice wall นั่งแล้วก็ตั้ง ice wall เป็นปุ่มซ้ายนะครับผมยิงนั่งตั้งแบบถ้าทำเร็วๆก็จะประมาณนี้นะ เวลากด ice wall เวลายิงปุ๊บอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งวางปุ่มยิงขวานะผมให้เรากดค้างไว้นะแล้วก็กด ice wall แล้วก็กดตั้งตั้งด้านซ้ายผมมันก็จะเร็วๆแบบนี้เลยนะมันก็จะเหมือนเหมือนคอมหน่อยนะคือ ผมเห็นพี่แบบพี่ Makkut อ่ะเขาตั้งอ่ะผมก็เลยทำคลิปสอนนี่นะให้กดค้างกดนั่งแล้วอย่างนี้นะผม กดนั่งไอ้กดเดินค้างไว้นะผมเดี๋ยวผมจะ ไปสอนไอ้รอบต่อไปแล้วกันเพราะว่ารอบนี้วงมันเล็กแล้วโอเคไป มาแล้วก็มารอบต่อไปแล้วผมก็คือให้เราทำการแบบฝึกไปเรื่อยๆนะผมแบบทำเงี้ยมันจนชินๆเลยนะผม ให้เรากดกดเดินค้างอ่ะ กดเดินค้างก็กด ice wall กดนั่งแล้วก็กดตั้งนี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูปุ่มยิงนะเวลา ว่าเวลาผมยิงอ่ะว่าผมปล่อยปุ่มยิงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะปึ๊บ สังเกตปุ่มยิงนะผมนี่นะปึ๊บนี่นะมันจะค้างอยู่ตลอดเวลานะผมก็คือห้ามห้ามแบบห้ามละนะถ้าเกิดละมันจะจะตั้งไม่สวยนะผมนี่ไงเข้าหัวไปเป็นไงตึงจัดนะ นี่ผมไปดูรอบต่อไปนี่นะก็คือเราฝึกทำไปเรื่อยๆเลยเนี่ยทำงี้ กดนั่ง เนี่ยกดตั้ง ice wall กดยิงก่อนแล้วก็กดตั้ง ice wall แล้วก็กดนั่งแล้วก็ตั้งแบบเนี้ยเวลาที่ยิงแล้วก็ทำการแบบกดเดินไปด้วยนะเราต้องกดเดินตลอดเลยนะผมเดินขวาหรือเดินซ้ายก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมมารอบต่อไปแล้ว ก็คือแบบเดิมนะกดเดินตั้ง ice wall กดนั่งนี่นะกดยิง กดยิงพร้อมกับกดเดินอะ หรือว่าเราจะเดินเราต้องเดินก่อนนะ เดินออกขวาหรือออกซ้ายก็ได้นะ แต่ผมว่าส่วนใหญ่เขาจะออกขวานะ เพราะว่าทางซ้ายส่วนใหญ่เขาจะไม่ถนัดกันนะ ก็คือทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฝึกๆไปเรื่อยๆนะผมเนี่ย เนี่ยจนมันชินเลยนะผม มันก็จะตั้งไอวอลแบบสวยๆนะ วิธีนี้เอาใช้กับการที่โดนลุมหรือว่าเจอศัตรูที่ตึงกว่านะก็คือการ snap ไอวอลนะ การ snap ไอวอลจะแบบว่าเจอศัตรูที่ตึงกว่าอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเราเจอคนที่ตึงกว่าเราก็น่าควรที่จะใช้แบบนี้นะผม แต่แต่ใครเจอแบบว่า เล่นเจอคนที่แบบว่าฝีมือเท่าๆกันหรือว่า อ่า น้อยกว่าก็เล่นตามปกติเลยก็ได้นะ แต่นี้ไว้สำหรับคนที่ ตึงกว่านะผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผม ผมก็ไม่มีรู้ไม่รู้จะมีอะไรแนะนำนะก็คือ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือสอนตั้งไอวอลชิวๆนะผมสไตล์ลุงปอง เอส พี จี นะผมก็มีเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมสมมติถ้าใครทำได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยกันนะส่วนเรื่อง DPI ผมปรับอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะผมผมปรับไม่เกินนี้นะเพราะว่าบางครั้งผมปรับ DPI มากผมก็ดึงหัวไม่ขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ